ภาวนาจริงๆคือพัฒนาพัฒนาอะไรอ่ะ พัฒนานิสัย
จิตใจ
อะไรที่มันไม่ดีเราก็แก้ไขนี่แหละพัฒนา
เปลี่ยนเปลี่ยน
เกี่ยวกับหลับตาไหม
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย โอ้คนละเรื่องกับที่เคยรู้มาเลย
<laughs> ใช่ มันไม่ใช่ว่าหลับตาแล้วจะแก้ไขอะไรได้นะ
ค่ะ
อืม
มันขึ้นเหมือนเขาถามว่าสมาธินี่แหละ สมาธิไม่ใช่ความสงบนะ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต
อืม
ลองหัดให้คนอื่นเยอะๆ อยากให้คนอื่นมีความสุข แต่เรากับมีความสุขเองมันตลกไหมจิต ส่วนใหญ่อยากได้ความสุขเห็นไหม
ใช่
อยากได้ความสุขจากคนอื่น อยากได้ความสุขจากข้างนอกแต่ใจนั่นคือใจที่มีตัณหาที่มันเรียกร้องออกไป
แต่ไม่เคยเต็ม
แต่ขนาดเห็นขนาดนั้นนะ ไม่ใช่แค่หลวงตาพูด พระพุทธเจ้าก็พูด
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เราก็ยังไม่อยากให้ เพราะอะไรไม่เงิน
อืม
หวง
เพราะอัตตานี่แหละ
อัตตาหวง
อ่า
อ่ะ
ไอ้ที่มันหวงมันไม่ได้หวงอะไรนะ หวงกิเลส นี่แหละกิเลส เมื่อใดที่เราทิ้งหมดทุกอย่าง เราจะได้หมดทุกอย่าง เพราะอะไร เพราะใจที่มันไม่อยากได้นี่แหละ แต่เมื่อใดที่เราอยากได้หมดทุกอย่าง เราไม่มีวันได้อะไรเลย
ทำไมอะคะ
กิเลส
อืม
เพราะมันมีแต่เอาข้างนอกมาถมข้างใน
อืม
แต่ถมยังไงมันก็ไม่เต็มหรอก ใจเนี่ย ไม่มีทาง ตอนที่มึงยังไม่ทำธุรกิจ มึงอยากมีเงินสักล้าน พอมึงมีสักล้านหนึ่งมึงอยากได้สิบล้าน
ค่ะ
เออ
จริงค่ะ
ไม่มีทาง
อันนี้แล้วก็กระ
มันก็จะหลอกล่อไปเรื่อยๆเปรี้ยว
อืม
นี่แหละวัฏฏะทีเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่เห็นเหตุมันจริงๆ ถ้าเราไม่หยุดดูมันน่ะ มันจะหยุดได้ยังไงในเมื่อ ถ้าตัวสติปัญญากับตัวภายในเราไม่เคยหยุด
อืม
มันก็ไปตามกระแสความคิดและอารมณ์อยู่ตลอดเวลา เราก็สร้างเหตุ เหตุจิตเกิดอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
เราถึงค่อยๆฝึก ค่อยๆหัด ค่อยๆให้คนอื่นนี่แหละ
อืม
กลับมาแก้จิตตัวเอง
อืม
สร้างประโยชน์ให้คนอื่นมันตลกไหม แต่เราก็เป็นผู้ได้
เออเนาะ
เพราะมันเป็นการแก้จิต
อืม
ถ้ามันไม่จริงพระพุทธเจ้าไม่สอนหรอก เหมือนเราอยากรวยนี่แหละ ต่อให้สร้างขนาดไหนมันก็ไม่รวยหรอกเปรี้ยว
อืม
ถ้าใจมันมีแต่อยากได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นความรวยจริงๆคือคนที่ให้คนอื่น
อืม
ตัวนี้คือภพจิต ก่อนที่มันจะรวยด้วยวัตถุใจมันต้องรวยก่อน
คือรู้ อื ม
เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างนิสัยรวยกัน <laughs> แต่คนที่มันจนเพราะนิสัยมันจนไง
<laughs>
เพราะสันดานมันจนมันมีแต่อยากได้
อืม
มันเลยเลยได้จนจริงๆอ่ะ
แต่อยากได้อืม
โอ้
เพราะมันมาเริ่มจากความคิดเริ่มจากนิสัยตัวนี้นี่แหละ เป็นอันดับแรก
ข้างในกำหนดภายนอกเป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่รูปร่างหน้าตานิสัยกำหนดจากภายในทั้งหมด
อืม
คนร้อยล้านคนทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันสักคน
ใช่ใช่
อะไรเป็นตัวจัดสรร
อืม
อืม
อนุสัย
กรรม
กรรม
นิสัยเรานี่แหละจัดสรรตัวเราเอง
อืม อืม
ทุกๆการกระทำของเรา เรานี่แหละคือธาตุของมันทีเนี้ย เพราะฉะนั้นทุกๆการกระทำของเรา เราได้รับเองทั้งหมด ทั้งดีและไม่ดี
ค่ะ อื
แต่ทำไมเรายังเลือกเลือกสร้างเหตุที่ไม่ดี เพราะอะไร เพราะเรารู้ไม่เท่าทันมัน มันเลยยังหลอกเราได้อยู่
อืม
แต่เมื่อใดที่สติสติปัญญาเรามีหลักมีฐานขึ้นมาเนี่ย มันจะเริ่มหลอกเราไม่ได้ เราจะเริ่มเห็นว่ามันไม่จริงทีละเล็กทีละน้อย จนกำลังตัวนี้เต็มที่แหละ อ่ะ มึงไม่สามารถหลอกกูได้แหละ
อืม
<laughs> แต่มันก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆใช่ไหมเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
เริ่มจากหัดทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยหัดให้คนอื่น
อืม
ค่ะ แม่ชีเจนคำมันเคยมีคำถามนะว่า เอ้าทำบุญเมื่อวานฉันก็ทำแล้วให้ทำอีกเหรอทำแล้วไงเมื่อวาน
อ่า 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 ก็เมื่อวานนี่ไง ทำไมมึงกินข้าวทุกวันนะเปรี้ยว
อื
อืม
ทำไมมึงกินครั้งหนึ่งไม่กินปีละครั้งไปเลยล่ะ
ม
อืม
อ๋อ
เพราะนิสัยอะไรที่มันทำบ่อยๆ นี่แหละคือความสืบเนื่องของจิต จิตมันมันไม่สามารถที่จะจับต้องอะไรกับมันได้เยอะหรอก แต่มันดำเนินไปด้วยตัวสัญญา ตัวความเคยชิน เราทำอะไรบ่อยๆ
อืม
เนี่ยวกกลับมาดูว่าแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไร เราปล่อยให้อะไรครอบงำเรา เราดำเนินชีวิตไปด้วยสติปัญญาหรือกิเลส เนี่ย วกกลับมาดูภายในจิตตัวเองตัวนี้ ดูให้ชัด เมื่อใดที่เห็นชัดเราจะเห็นหน้าตามัน
อืม
แต่ตอนนี้เรายังขมุกขมัวไม่รู้ว่าอะไรลากซ้ายดึงขวา เพราะอะไร เพราะเราไม่หยุดดูมัน เราไม่รู้เลยว่าเราจะดำเนินไปทางไหน ไม่รู้ด้วยซ้ำ ตายลงเนี่ยจะไปทางไหน เสียโอกาสไหม
เสีย
ทั้งทั้งที่ตอนเนี้ย
มีโอกาสแล้ว
มีโอกาสแล้ว เรียนรู้สิ
แล้ว
เมตตาตัวเองหน่อย อย่าไปเมตตาแต่คนอื่นแต่ส่วนใหญ่คือมันอยากให้คนอื่นดีไงไม่เงิน
กิเลสเรา
อยากให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้
อืม
คือมันโดนหลอกอะนึกออกไหม
อืม
โดนหลอก โดนกิเลสในใจนี่แหละหลอก แต่จริงๆแล้วมันก็ทำไปด้วยอนุสัยความเคยชินเพราะไม่เห็น แต่มันก็เป็นธรรมดาอีกแหละ แต่ทำไงเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อว่างจากตัวผู้กระทำ นี่คือตัวปัญญาเลยนะจัน ทำจนเป็นนิสัยสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้แหละคือกุศลคือมูลกาที่ฝังรากลึกเข้าไปในจิต จิตใจที่ให้ผู้อื่นนี่แหละ ให้ในที่นี้ไม่ไม่ใช่แค่วัตถุสิ่งของ แต่ให้อารมณ์ให้ความรู้สึกให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อะไรก็ได้
อืม
แค่ปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขอะแค่ได้อนุเคราะห์
อันนี้ก็เป็นการทานเหมือนกัน
นี่แหละคือทานจนจนสุดท้ายแล้วเชื่อบ่ว่าทานโตจาคะของผู้เจ้าทานอีหลีนี่เห็นบ่คือทานเจ้าของบัดนี้
มากเนาะ อืม
เอาโตของเฮานี่ล่ะเสียสละออกมาเป็นนักบวชมาเฮ็ดมากระทำมาฝึกมาปฏิบัติ เพื่อที่สิพ้นออกจากตัวนี้ แล้วก็เพื่อที่สิอนุเคราะห์ผู้อื่นอีกนี่ล่ะคือที่สุดของการทาน
บ่แม่นเงินทองเสมอไป
บ่ที่สุดของการทานการทานที่ทำได้ยากที่สุด คือทานของที่เรารักที่สุด
ก็คือตัวเราเอง
ทานเนี่ยเหมือนทำง่ายนะ วัตถุสิ่งของยื่นให้หยิบยื่นให้กันเนี่ยเหมือนง่าย แต่เมื่อใดที่เราทานสิ่งที่เรารักที่สุด มันจะยากที่สุดทันที
อืม
แต่อะไรเรารักที่สุดเปรี้ยว
ตัวเรา
ตัวเรานี่แหละ กล้าบอกล้าท่านเจ้าของบอ
อะไรในตัวเราอะคะ
อะไรนะจัน
เรารักอะไรในตัวเรา
มันเป็นความยึดถือมากกว่า ยึดถือว่ามีเราเนี่ย มันเป็นอวิชชาที่ฝังอยู่ในจิต มันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เพื่อให้ตัวเราเป็นผู้รับผล มันซ้อนกันอยู่ ถ้าเราจะถามว่าเรารักอะไร ลองมองย้อนกลับมาดูหัวใจเราเรารักอะไร
ตัวเราก็เอง
คนอื่นจะตอบให้เราไม่ได้หรอก เพราะคำตอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะสิ่งที่ยึดไม่เหมือนกัน สิ่งที่ชอบไม่เหมือนกัน
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็คือมันยึดความเป็นเรานี่แหละ การปฏิบัติก็คือมาทำลายตัวเรานี่แหละ ความเห็นแก่ตัวนี่แหละ เมื่อใดที่เราเห็นแก่คนอื่น มันก็ย่อมไม่เห็นแก่ตัวเอง เมื่อใด เมื่อไร <laughs> เมื่อใดที่เราทำให้คนอื่นได้ ความเห็นแก่ตัวเราค่อยๆลดลง ลดลง ลดลง ขัดจิตขัดใจตัวเองเนี่ย มันไปขัดผู้อื่น นี่แหละคือการปฏิบัติ บ่แม่นไปนั่งหลับตาเพื่อที่สิข่มเอาหยังดอก จิตที่ดำเนิน ตัวเนี้ยมันจะเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาในตัวของมันเอง แต่เวลาเรานั่ง เราหลับตานี่คือความละเอียด มันต้องเนื่องกันอ่ะ
อืม ทำควบคู่กัน
ใช่ ระหว่างวัน กับในรูปแบบ นี่คือภาษาเฮาเด้เฮาบ่ฮู้ว่า
อืม
บ่แม่นว่าสิถิ่มอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะตัวนั้นคือกำลังสมถะ เพื่อที่จะให้เห็นการทำงานของกายและใจ
อืม
ถ้าเราไม่มีกำลังของความสงบ
ชัดขึ้น
เราจะไม่มีทางเห็นระหว่างวัน
อืม
ไม่มีทางที่มันจะอยู่กับลมได้ ไม่มีทางเลยอะไรผุดขึ้นเราไม่มีทางเห็นหรอก ถ้ากำลังสมาธิตัวนี้ไม่มากพอ แต่กำลังสมาธิตัวนี้คือให้เห็น เมื่อใดที่เราเห็น แต่บางครั้งไม่สามารถหยุดมันได้ คือกำลังปัญญายังไม่มากพอ เห็นแล้วก็หยุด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 ฝืนฝืนฝืน ตัวนี้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเอง